สบายดีมื่อถูกทานสำหรับคลิปนี้เฮานี่มาฟังเรื่องเล่าข่าวสารทิวาจังหวัดน้องค่ายและจังหวัดอื่นๆที่ว่ามีชายแดนติดกับสปปลาวจะต้องมีการปรับเปลี่ยนการตลาดใหม่เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้คนลาวหันมาช้อปปิ้งือว,ว่าซื้อสินค้าอยู่ประเทศของตนเองห้ายกว่าการขามไปซื้อสินค้าดอว,ว่าช้อปปิง้งอยู่ประเทศไทยคือกับในเมื่อก่อน ึสิร์งได้เดอียดของเดืองนี้จะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮาในมาเบิ่งน้ำกันเลยโดยในเมื่อวันที่17เดือนกรกฎปี2 0 2 2สำนักข่าวทันเศรษฐกิจเพิ่นได้งานว่าน้องค่ายและกลุ่มจังหวัดอีสานตอนเทงที่มีพมแลนติดต่อกับสปป,ะปะเล่ากำลังพบกับการเปลี่ยนแปลงการค่าการท่องเที่ยวเสื่อมย่องเพื่อนบ้านข้างญงท่านดวงใจสุกเกษมสิน ห้องประธานหอการค้าจังหวัดน้องคายเปิดเผยว่าก่อนการแพร่ระบาดของเสื้อพญาติโควิดสิเกาการค้าขายดารับท่องทินแล้ว่างน้องคายกับเล่าคึกคากหลายมีดูข่าคนเล่าที่นั่งเฮือขามนำของดื้อขับรถผ่านแม่นำของเขามาซื้อสินค้าทั่วๆไปท้งสินค้าอุปโภค และบอดีโพกอาหารสดและพืชผลทางการเกษตรจากตลาดน้องไข่กลับไปซอปปเล่าคนเล่าบางส่วนยังทำการเดินทางไปจังหวัดอุรุณธานีเพื่อหาซื้อสินค้าที่จำเป็นบางชนิดอยู่ศูนย์การค้าหรือเพื่อการพักผ่อนและท่องเที่ยวหรือการเดินทางต่อด้วยยนเพื่อไปเหตุธุรกิจ อยู่ที่กรุงเทพมหานครหรือไปยังต่างประเทศซึ่งจะเป็นคนล่าที่มีฐานะหรือชาวต่างประเทศที่ว่าอาศัยอยู่ประเทศเล่าเป็นส่วนใหญ่แต่จากการแพร่ระบาดของโควิด1ิที่ได้มีการเยืดเยื่อเงาวนานถึงสองปีมีการปิดหลอกประเทศเพื่อสกัดกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 และหายผ่านเพียงโดดบรรทุกเท่านั้นสำหรับการขนส่งสินค้าซึ่งในทรงพ้นกระทบต่อการค้าขายทรายแดนโดยสพาอตลาดที่ว่าอยู่แถวพมแลนดเหตุในตัวเลขการค้าขายทรายแดนทองทิ่นน้องคายและลาวลดลงไปถึง60%เมื่อโควิด1ิไเ้าดทำการผ่อนคลายลงก็ได้กลับมาเปิดประเทศอีกครั้งพบว่า เศรษฐกิจธุรกิจและเห็นว่าการจับจ่ายใส่ซอยของคนเล่าเปลี่ยนไปหลายที่เห็นแบบแจ้งแจ้งด้วยก็คือการฆ่าพมแลนของคนเล่าที่เคยขามมาซื้อสินค้าอยู่ฝั่งไทยแบบคึกคักแต่ว่าในปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นกลุ่มคนเล่าที่สามารถเดินทางเขามาหอดอุรานทานี่ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีฐานะจะเดินทางเขามาเพื่อพบหมอ หรือเติมน้ำมันที่มีราคาถืกกวัวยู่ประเทศเล่าก็เท่านั้นและคนล่าจะบ่ไดดหาซื้อสินค้าทั่วๆไปแต่เลือกซื้อเฉพาะสินค้าที่ว่าจำเป็นเป็นส่วนใหญ่เท่านั้นส่วนคนล่าทั่วไปที่ว่าเคยขามมาซื้อของอยู่ที่น้องคายหรือว่าตลาดพมแลนก็มีน้อยดงเนื่องจากยุงยากในการหาแลกเปลี่ยนเงินบาทหรือเงินดลา พอวายังพบปัญหาเดืองภาษีนำเข้าสินค้าที่มีมูลค่าเกิน1 5 0 0ห,าหบาทออกจากล่าสนาจักจะต้องเสียภาษีเพิ่ม10%ยิ่งเหตให้คนเล่าเศร้าขามมาซื้อของอยู่ที่ฝั่งไทยแต่หันไปซื้อสินค้าในตลาดหรือศูนย์การค้าซูเปอร์มาร์เก็ตห้านค้าต่างๆอยู่ที่นครดวงเวียงจันทน์แทนเป็นสว่วนใหญ่ซึ่งเป็นของนักธุรกิจจีน และจำนายสินค้าจีนเป็นลักพอสะดวกกลัวบอต้องเดินทางและยังมีราคาใกลเคียงด้วยว่าถือกลัวคล้องจากประเทศไทยอีกด้วยทานดวงใจยังใด้กาเติมอีกว่านักดง้งทุ้นต่างประเทศยังเหตุหาเหล้าเปลี่ยนไปร้ายจากเมื่อก่อนเวลานี้ในเวียงจันทร์มีโฮงแฮมลาลับซีหาหาล้าเกิดขึ้นเป็นจำนวนหลายนักเดินทางเมื่อเดินทางด้วยยน และมาลงจอดอยู่ที่จังหวัดอุรุณธานีแทนที่ว่าจะพักอยู่จังหวัดอุรุณธานีหรือว่าน้องคายคือกลับในเมื่อก่อนแต่ว่าในปัจจุบันนี้นักเดินทางเลือกที่จะขามแม่น้ำของเพื่อไปพักอยู่ที่้ฮงแฮมอยู่ที่นครดวงเวียงจันทน์เพราะว่ายังเพราะว่ามีราคาที่ถือกลัวแถมประหยัดค่าใช้จ่ายและมีความสะดวกในการเหตุภารกิจหรือเพื่อเดินทางต่อ ไปกับดูดไฟเล้าจีนซึ่งในอนาคตคนไทยดวมไปถึงคนน้องค่ายอุลอนอาจต้องในามแม่น้ำคลองเพื่อไปช้อปปิ้งในเวียงจันทร์แทนแบบคือคนเล่าในสมัยก่อนที่ว่าเคยเข้ามาประเทศไทยเพื่อช้อปปิ้งอยู่ที่ประเทศไทยก็เป็นได้ห้องประธานหอการค่าน้องค่ายในกล่าวก่อนที่ห้านี้จะไปก่าวต่อเนาะขอขออว้าอียงจากหน่อย อันคนเล่านี่ war, บอแมนว่าบอยอยากขามไปประเทศไทยเด้อแต่ว่าเป็นย้อนเงื่อนกีบเฟอร์หรือว่าเงื่อนกีบออนคาเด้อคนเล่านี่จึงบอยอยากขามไปซื้อสินค้าอยู่ฝั่งไทยเนาะซึ่งคอยเซ้าว่าถามว่าเงื่อนกีบนี่เศร้าเฟอร์บาทใดมีคนเล่าจํานวนหลายเลยที่แบบว่าจะขามไปประเทศไทยเพื่อซื้อสินค้าแบบคือสมัยแต่ก่อนเนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้คนเล้าบ่มีไพ่หอกที่อยากเอาเงื่อนกีบนี้แลกเป็นเงื่อนบาทเพื่อที่จะไปซื้อสินค้ายอยู่ฝั่งไทย หลังนั้นในสว่วงนี้การที่คนไทยบอเห็นคนล่าขามไปซื้อสินค้าอยู่ฝั่งไทยบอได้ไมยความวาคนล่านี่บออยากขามไปฝั่งไทยแต่มันไมายความวาคนล่านี่บออยากแลกเงื่อนกีบเป็นเงื่อนบาทแล้วนําไปซื้อสินค้าอยู่ฝั่งไทยเพราะว่ามันบกคุ้มขานั่นเองเพราะว่าเงื่อนกีบเฟอร์อยู่โดยอัตราเงินเฟอร์ของเดือนมีทุน่าก็ออยู่ที่เ3 6าเปอร์เซนลยเอ,อินเดียวว่าอัตราแลกเปลี่ยน ของเงืนกีบและเงินบาทก็มีการนิ้งตีงเอิญได้ว่าสูงได้นะใช้เงื่นกีบจํานวนหลายในการแลกเป็นเงืนบาทจํานวนน้อยกานี่นะคือสาเหตุที่ว่าเป็นยังคนเล่าหนีจึงบอยากขามไปซื้อสินค้าทั่วไปอยู่ประเทศไทยอีกคือกลับในเมื่อก่อนการย้อนเงื่นกีบเฟอร์นี่นะเนะาะถ้า่าเงื่นกีบกลับมาเป็นปกติคนเล่าจะต้องเดินทางไปซื้อสินค้าอยู่ฝั่งไทยหลายคือเก่าแน่นอน เซึ่งนคนล่าที่ว่าขามไปประเทศไทยในสว่วงนี้ลักๆเลยก็คือคนลาวที่มีฐานะเนาะที่ว่าขามไปท่องเที่ยวขามไปซื้อสินค้าที่ว่าจําเป็นและก็การไปใส่น้ำมันเนาะสำหรับคนลาวที่มีฐานะก็ขามไปใส่น้ำมันอยู่ฝั่งไทยเพราะว่าเพราะว่าพวกเขานี้มีเงินบาทหลายแต่กับกุ้มคนที่สองที่ว่าเดินทางไปประเทศไทยในสว่วงนี้ก็คือแหงงานที่ว่าจะเดินทางไปเฮดเวียกอยู่ประเทศไทยก็มีหลายคือกัน กลุ่มคนที่3ที่เดินทางไปประเทศไทยในสว่วงนี้ก็คือคนที่ไปใช้บริการห้มหมออยู่ประเทศไทยที่พวกเขาหนี่จําเป็นที่จะต้องขามไปประเทศไทยอันนี้ก็คือกลุ่คมคน3กลุ่มคนที่คอยนีคิดได้แน่นอนมันก็นมีหลายกาน,นีอยู่แต่ว่าข่อยนี่อาจจะคิดบ่พอก็เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเฮานี่มาอ่านต่อกันเลยสำนักข่าวทันเศรษฐกิจเพิ่นนีได้เขียนต่อว่า ในขณะที่การเปิดเดินโดดไฟลาวจีนกลายเป็นระบบโลจิสติกส์ลักของสอปปอ,ปอลาวที่เฮตไห้เกิดธุรกิจต่อเนื่องหลากหลายและดึงดูดการเกิดการลงทุนในลเหลายขึ้นเฮตไห้บรรยากาศต่างๆในประเทศลาวคือดอเทียบเท่ากับฝั่งไทยต่อไปหาจีนกลับมาประกาศเปิดประเทศ ยิ่งจะส่งผลดีต่อกับการท่องเที่ยวของเล่าหลายขึ้นเสรงเวลานี้คนไทยก็มีการเดินทางขามไปประเทศเล่าหลายขึืนเรื่อยๆทั้งเพื่อการเบึงเพื่อที่จะลงทุนอยู่ประเทศเล่าตามหัวเมืองสำคัญต่างๆบอ่อวาจะเป็นวังเวียงดวงผะบางบอ่อเต็นเป็นตน้นเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งเพื่อการท่องเที่ยวไปกับขบวนรถไฟเล่าจีน และนักท่องเที่ยวไทยส่วนหนึ่งก็เดินทางไปซอปป,อปอเล่าเพื่อเดินทางไปขึ้นรถไฟลาวจีนสเสียแต่ละวันก็มีหลายกลุปทัวร์อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าข่าวสารทั้งหมดจ่งได้มาจากสำนักข่าวฐานเศรษฐกิจเนาะกาอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่เพิ่นนิ่เดียขียนมาสำหรับคลิปนี้ขอยี่ก็จะมาเพียงเท่านีา้นะขอขอบใจมื่อทุกทานที่เข้ามาเบิงแล้วเฮานี่มาเจอกันไหมในคลิปนา้า